สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณป้าดวงเฮงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผม ครับ ครับ มา ติดตามตอนแนวทางอีกแล้วครับผมมือนี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
คือฝันจ่อฝันจั่นกันแท้เนาะ
หกสิบหก
ฝันทีกันโพด
ฮะ
มันสิบ่คาบ้านบ่
เอาไปยังสั่นตัวขันนอนฝันโดดตัวพวกลังคนหาลางคนกับบ่ฝันหรอกหวะ
แต่ฝันนี้น่าสนใจนะคะเพราะเป็นฝันคืนวันโกนวันพระ
วัน วันพระมื้อเช้านี้นี่บ่แม่นมื้อขนาดนี้มื้อเช้านี่
ฝันคอนสิแจ้งบาทนี่
เอาลูกมาว่าเอาโทรศัพท์มาเสียบแบตแล้วกัน
งีบต่อ
ตีห้าแล้วเอาไปเงียบต่อ
โอ้
<laughs> เศร้าซ้ำเศร้าแต่นี่
ตีห้า
อืม
คอนสิแจ้ง
แกล้งแล้วนะแม่
รุ่งสาง
อ่า
กะว่าหัวถึงหมอนปั๊บฝันทันที
มาเลย
เป็นนัวเนี่ยนัวเนี่ยว่าสิลูกโอ้ยบ่ไหวดอกเว้ยว่าซั่น
ให้ว่าเบิดขึ้นบ่ฝัน
บ่ก็ว่าเกินบ่ฝันว่าฝันบัด
อดไว้แต่ฝันวันพระ
จักบ่รู้
อดไว้ก่อน
บ่รู้คือกัน
ครับ
ว่ามันสิเป็นสูตรใด
อืม
อ่า
หลังจากที่ตองวดเนาะ ตองวดนี่คือฝันต่อฝันคืนวันที่สิบหก
อ่า
นะครับเนาะที่บอก
เที่ยเดียวตัวเนาะมื้อมื้อนี้มื้อนี้ก็สิบกลางสิบเก้าบ่
แมนเทือเดียว มื้อนี้สิบเก้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบเก้า อืม
สามมือผ่านไป
แม่นบ่
ครับ
อ่า
ตอนแรกกับไปต่อเสื้อผ้าเขา
อ่าอ่า
เนาะไปต่อไปต่อ
อ่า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 
ผ้าถุงบ่ไปซื้อผ้าถุงเนาะ
ผ้าถุงสิไปเอาผ้าถุงอยู่ผ้าเสื้อเจ้าของมันหลายอยู่
ครับ ครับ
มันหลายแบบอยู่ก็เลยสิไปต่อผ้าถุงมาเติมกันมายก
ครับ
ว่าซั่น
เขาห้องราคาเจ็ดร้อยก่อน
อืม แม่น
อ่าเฮา ต่อไปต่อมาต่อลงมาหาร้อยยังตกลงกันบ่ได้มาตกลงกันได้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท
อ่า อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท
ครับเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียว
บางที่โอเคกัน
อ่าโอเคว่าซั่น
ยากกับพ่อใจหลาย <laughs> ซื้อมาถุง
เข้าใจหลายฮะว่าให้พร้อมว่าเป็นหยังคือไปต่อเขาโพดเขาเลียแถบ่ได้โตนเขาบ่ว่าซั่น
เออ
<laughs> เอ้าสิซื้อมาขายเนาะเออ
<laughs> ทำการค้าเนาะครับเนาะ
อืมพร้อมกันค่ะ
ผู้ขายก็อยากขายให้มีกำไรเนาะ
อืม อืม
ผู้ไปซื้อ กับสิเอามาขายต่อก็ต้องเพื่อละ
บ่
มีกำไรคือกัน
เฮารู้อยู่ว่าต้นทุนมันเท่าใดนะ
อื
ต้นทุนเพราะว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเฮาสิ
ม
เฮ็ดบ่ทันซื่อๆ
ครับ
เฮาก็เลยว่ารู้ต้นทุนมันเท่าใดแล้วอ่าก็เขาสิบ่ได้ไล่ออกจากร้านนะ
ครับ อ๋อ
<laughs>
<laughs> อยู่ในวงการหูอยู่แล้วอ๋อ
อยู่ในวงการรู้อยู่แล้ว
อุ้ย
อืม
ครับอันนั้นก็คือฝันแรกครับบาดนี้ล่าสุดฝันเช้าวันพระตอนรุ่งสาง
เอ้า
ฝันว่าจังไหนครับผมป่ะ
มันสิแม่นเลขอยู่บ่
เว้าซะก่อน
ฝันว่า สมัยเป็นสมัยก่อนนี่ ไป ไปหาบน้ำ ไปตักน้ำ ไปหาบน้ำสร้างกกสร้างธงว่าซั่นบ่แม่นสร้างกกจิกบัดนี้สร้างธงมันสิมีสองสร้างสร้างธงสร้างกกจิกน้ำสิบ่ค่อยขาดน้ำน้ำสร้างธงนี่สิเป็นสร้างกิน
ครับ
เป็นน้ำกินในในหมู่บ้าน
อ่า ไปตักน้ำในบ่อน้ำบ่อสร้างบ่อดินบ่อขุดเนาะสมัยโบราณเพิ่นสิขุดบ่อ
มา บ่อดินเป็นเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาไม้วางตั้งตั้งขึ้นมาเรียงสี่แก่ขึ้นมาทั้งทั้งสี่ด้าน
เป็นสี่เหลี่ยม แม่น แม่น แม่น
เรียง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 ขึ้นมากันดินทรุด
อ่า แต่แต่น้ำบ่แต่น้ำเต็มเต็มเต็มบ่อเดะ
น้ำเต็มบ่อ
น้ำเต็มบ่อสิมีหนึ่งบ่น้ำเต็มบ่อให้เฮาได้เอาถังน่ะส่วนตักจั่งซี้บ่ได้เอาเอาขอ
บ่ได้เอาตะขอ
บ่ได้เอาขอบ่ได้เอาเชือกลงตัก
อืม
อืม
คือปกติผมกับตะกี้ผมไปตักอยู่บ่อกกโพสางกกโพเพิ่นสิมีตะขอไว้ไม้ไผ่ลำยาวๆแม่นบ่
อา อาๆๆๆเออล่ะมันคือกันกับสร้างกกโพนั่นล่ะ
ครับบัดนี้ก็เอาตะขอใส่กับเชือกถัง
บ่อนั่น อืม
แล้วก็เอาลงไปตัก
แม่นอัน
หรือถ้าผู้ใดบ่ใส่ตะขอเขาเจ้าก็สิมีเชือกของเขาเจ้า
แม่นเสือกไผเสือกมันไป
เชือกไผเชือกมันไปแล้วก็โยนลงไปแล้วก็ตักขึ้นดึงขึ้นมา
แม่น อันโยนลงไปก็ตักขึ้นมาฮะอันนี้มันเต็มบ่อแหม
อันนี้น้ำเต็มบ่
น้ำเต็มบ่อเฮาแล้วจับ จับถังอันห่วงถังแล้วก็ส่วนขึ้นมาจั่งซี้โลด
ครับ
เอามือตักเอง
อืมน้ำเต็มบ่อนะครับบัดนี้จังจังไรต่อครับบัด
ก็หาบมาบ้านหาบหาบน้ำน่ะบัดนี้มี มีถังมีถังมีถังอันสองหน่วยแล้วบัดนี้เอ้าถังผู้ใดคือเอามาถิ่มไว้จั่งซี้ว่าซั่นเฮางกหลายเฮาก็เลยเอาถัง <laughs> ยังบ่รู้ว่าถังไผสิ
อยู่อยู่ขอบบ่อนั่นบ่ครับอยู่บริเวณบ่อนั่นบ่
มันว่างอยู่ว่างอยู่ว่างว่างอยู่หั่นแล้วเฮาก็มันเป็นถังสองถัง
อื
อืม
มถังน้ำ
ถังน้ำบัดนี้เฮาก็เลยอั่นเอาซุบกันแล้วเฮาก็หิ้วแล้ว
ครับ
ข้างนี้ก็หาบจั่งซี้นะ
ครับ
ทั้งหิ้วทั้งหาบนะ
อ่าถังถังที่หิ้วไปนี่คือถังเปล่า
ถังเปล่าถังเปล่าเฮาซุบกันมันสองอันเฮาซุบลงกันจั่งซี้
ครับเอาซ่อนกัน
เอาซ้อนกัน
แล้วก็ถือเมื่อนำ
ถือเมือนำ
อ๋อผู้ใดอยากได้ขึ้นไปนำเอาอยู่เฮือนเด้อ
แม่น
<laughs> ไปตักน้ำหาบน้ำกลับบ้านได้ถังกลับบ้านพร้อม
แต่ว่าบ้านหลังนั้นบ้านเลขที่ของยายบ้านเลขที่หนึ่งห้านะ
ที่หาบน้ำไปเห็นบ่ครับ
บ้านหลังที่ไปเรียนดนตรี
อ๋อ
อยู่ตารางน่ะ ที่ฝันว่าไปเรียนดนตรีว่าฝนตกห่ำย่อยๆนะ
ครับ
นั่นล่ะบ้านหลังนั้น
งวดนั่นที่ไปบ้านหลังนั่นหลังจากเล่นดนตรีปุ๊บ
อ่า
ดนตรีก็เล่นไปแม่นบ่ครับงวดนั้น
อ่ามันเป็นพิฆเนศอยู่ทางบ้านเฮาน่ะอ่า
แม่นป้าก็ย่างออกมา
อืม
มีพระพิฆเนศอยู่เทิงหลังคาบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
แม่น
งวดนั้นเนาะ
งวดนั้นมันออก
งวดนั้นออกห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าอ่า
ครับงวดนั้นออกห้าหนึ่งเก้า
อืม นั่นแหละ
ห้าอยู่หลักร้อยหนึ่งอยู่กลาง
อืม อืม
รอบนี้หิวน้ำไปบ่ได้ไปเล่นดนตรีเอ้ยหาบน้ำไป
เอาเอาเออหาบน้ำไปก็ไปเทใส่โอ่งใส่หยังอยู่บ้านหลังนั้นล่ะ
อื ม
ใส่เทฮอดใส่โอ่งพู้นบ่
แม่น
หาบไป
เทฮอดใส่โอ่ง
ครับ เอานี่ประเด็นสำคัญมันถ้าจับประเด็นเนาะไปหาบเอาน้ำ
อืม
อยู่บ่อน้ำเนาะ
อืม
หาบน้ำคือ หาบดิบัดนี้
หาบ ย่าคือสิเป็นเลขหาบบ่
สิเป็นเลขหาบบ่ จังวะ
อันเที่ยวมันออกอันสิบเอ็ดไฮโลเนาะ เฮาก็ไปหาบน้ำแม่นบ่ เฮาโยนถิ่มแม่นบ่
บ่ทันได้ตักผีหลอกหรอก
บ่ทันได้ตักน้ำบ่ทันพี่
ผีหลอกหลอกก่อน
ได้ถิ่มคุ
หลอกหลอกก่อน บ่ทันได้หาบน้ำ
ได้โยนคุถิ่ม
มันเลยเป็นเลขเบิ้ลเลขเลขเรียงเนาะ
อืม
สี่หนึ่งหนึ่งงวดนั้น
สี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ
หัวนั้นบัดนี้หาบนี่มันเป็นหาบบ่ บ่หาบหาบบ่มาโดนแล้วดิ เลขหาบนี่บ่มาโดนแล้วดิ
น้ำหาบ แต่ว่ามือหิ้วถัง
อืม
ได้ทั้งน้ำได้ทั้งถังกลับบ้าน
แม่น
ฝันนี่เนาะครับ แล้วก็ไปที่บ้านเลขที่สิบห้า
อืม
น้ำนี่เอาไปบ้านเลขที่สิบห้า
บ้านเฮาก็เป็นบ้านบ้านสูงเนาะ
ครับ
บ้านสูง บ้านมีใต้ถุน
อืม
คนนี่เต็มใต้ถุนน่ะนอนเล่นน่ะ ปกตินะว่า
ครับ ตีจังไดครับบัดนี้ป้าคิดว่าเฮาเพราะว่าผมก็บ่ตีบ่ค่อยแม่นก็เลยบ่อยากตีปานใด
เอารวยบ่เลิก ดีดู
ให้เจ้าของฝันวิเคราะห์ดูว่าเจ้าของคันนั้นสิว่าตัวใด
แล้วเป็นเลขตีแม่นอยู่เดะ
เฮาก็สิว่ามันสิเป็นเลขหาบแล้วน้ำสิน้ำมันก็สิเป็นหนึ่งนี่แหล้ว น้ำเป็นหนึ่งสางมันก็สิเป็นสี่เหลี่ยมก็สิบ่วนอยู่นำมันหนึ่งสี่หกนี่บ่ มันสิวนอยู่บ่นี่วนอยู่นี่บ่
หิ้ว หิ้วถังเปล่า หิ้วถังเปล่าถือถังเปล่า
บ่บ่หิ้วบ่เอาแล้วหิ้วนะเอาหาบนี่ล่ะมักหาบ
เอาหาบมันบ่
อืม
โตซ้อนกันมา
อืม
ซ้อนกันมาเป็นคู่ศูนย์อยู่ดอก
ศูนย์บ่ศูนย์ก็มีหนึ่งก็มีซั่นบ่
ศูนย์ก็สิว่าซั่นคู่สองหน่วยซ้อนสุกใส่กัน
อา
ได้ถังเปล่ามานำ
นั่นล่ะน่าสิเป็นทาง
ก็เลยว่าถังนี่สิเป็นศูนย์แม่นบ่
เออ
นะ
แล้วก็มีหนึ่งนำหรือศูนย์สิอยู่กลางซะบ่ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งจั่งซี้บ่
คันสิเอาน้ำสร้างก็ยังเป็นศูนย์อยู่คือเก่า
มันสิหนึ่งสี่ศูนย์
คันสิเอาน้ำสร้างเด้
บ่
หนูว่าศูนย์สี่ศูนย์ป่ะคะ
อืมโอ้ตีบ่ออกเด้อบัดนี้ผมบัดนี้
ศูนย์สี่ศูนย์เหรอ
เลขหา
บ่ศูนย์เด้ครับเพราะว่าเราได้น้ำมานำเด้
อืม
อย่าลืมอย่าลืมว่าเราได้น้ำมาด้วย
อ๋อน้ำเป็นหนึ่งสิเนาะ
อ่าน้ำมานำน้ำ
ครับ
ครับ
เทิงอันน้ำก็เต็มบ่ออีกต่างหากน้ำก็ได้มา
ครับ แม่น น้ำนี่เต็มบ่อคือน้ำหลาย
น้ำหลายน้ำมาหลาย
น้ำนี่น้ำนี่เราเวลาป้าฝันถึงน้ำนี่สิเป็นเลขหนึ่งทันที
เลขหนึ่ง
ใช่มีหนึ่ง
ทุกฝันที่ผม
แม่นเห็นบ่น้ำไหลเห่อๆมาตาพัดตากวยเนาะก็เก้าหนึ่งแม่นบ่
ไอ้นี่มาเนี่ย แม่น แม่น
ผู้หญิงกะ
แม่นครับ
อืม
ผู้หาบก็เป็นน้ำสี่
สี่ หรือจะหนึ่งสี่ศูนย์คะ
คันสิหามนะคันมันสมมุติว่ามันสิหามมันก็สิเป็นคันสิเอาน้ำเนาะก็สิบ่เป็นสี่หนึ่งสี่ไปจั่งซั้นซะบ่
อืม คันเป็นเฮาคิดว่า
บ่แม่นสี่หนึ่งสี่ดอกเพราะว่า
มันมีทาง
หนึ่งมันอยู่หน้าคนสี่มันอยู่กลางหนึ่งสี่หนึ่งบ่สิออกตัวเก่าอยู่บ่เด้
อืมสี่หนึ่งบ่มันก็บ่เก่าแล้วมันก็
เพราะว่าสี่เพราะว่าผู้หญิงอยู่กลางนี่เป็นผู้หาบ
อืม อ่ะ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยวิเคราะห์ออกเด้อบาดมึนเติบเด้อบาดนี้
อืม
ตีซอยกัน
แต่ว่าเลขเป็นตาตีง่ายอยู่นี่
ตีซอยกันเนาะ
ตีช่วยกัน
ครับ
หาบคักๆหลานหาบน้ำนี่
อืม
หาบแล่นพุ่นแล้ว
คันคิดว่ามันสิหาม
หาบวิ่งพุ่นละ
ถ้าถ้าเอาที่ว่าเอาเด้อสิ่งที่เฮาได้ในฝันนี่เนาะได้น้ำ
อืมในน้ำ
ในน้ำก็ได้คุอืม
ได้หนึ่ง ได้ถัง
อืม
อืม
เฮาสิตีถังเป็นหยังงวดที่ฝันว่าผีหลอกเฮาเอาถังโยนทิ้งเด้
อ่า
ศูนย์บ่มาถูกบ่ครับแมนแต่รอบนี้ได้ถังครับ
ห่วยโยน <laughs> แล่น ได้ถังมาถังหิวพร้อม
ถือมา
แมน
อืม
ได้ถังมาพร้อมเด้เพราะฉะนั้นน้ำก็ได้หนึ่งมาแล้วได้ถังถ้าถังนี่ตีเป็นศูนย์เนี่ยศูนย์มาแล้ว
ถัง ทั้งหิวทั้ง อืม
แม่นบ่ครับ
แม่น
หรือสิเป็นถังสองใบแต่ว่าสองใบก็ยังซ้อนใส่กันอยู่นี่เนาะ
คันคิดว่ามันสิหามมันก็สิเป็นได้เท่านั้นแต่คันคิดว่ามันสิบ่หามมันก็สิเป็นอีกตัวหนึงเลขเนี่ย
อืม
ครับถ้าจะหามไม่หนึ่งสี่หนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นให้ความคิดของผมว่า
หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะ
คิดว่าดิถ้าถ้าตีถังเป็นศูนย์ถ้า
คันสิว่าศูนย์หนึ่งศูนย์น้ำมันเต็มถังนี่เต็มถังทั้งทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับ ครับ
อ่ามันน้ำมันเต็มถังทั้งทั้งหน้าทั้งหลัง
น้ำหลายน้ำเต็ม
น้ำเต็มน้ำเต็มถัง
น้ำหลายแสดงว่าหนึ่งต้องมีสองตัวบ่
อยู่ในสร้างก็เต็ม
<laughs> หนึ่งต้องมีสองตัวบ่
หนึ่งสี่
อีคิวสร้างมาแล้ววะนี่
<laughs>
เพราะว่าคันว่าน้ำก็หลายแม่นบ่
อืม
คันสิตีเป็นสร้างคันว่าเสียเฮาลักษณะของสร้างก็เป็นสี่คันสิเอาสี่เหลี่ยม
เป็นซี่มันบ่มันมันบ่
อันผู้หาบก็เป็นสี่
มันบ่กลมแหมอ่า
คันสิว่ามีแต่น้ำมีแต่หนึ่งก็สิเป็นหนึ่งสี่นั่นแหล้วคันสิว่า
ตัดบ่บัดนี้ตัดเลขสองตัวบ่
คันบ่เอาศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์แผงศูนย์หนึ่งสี่คันสิเอาตัวกลมๆนำเกี่ยวกับผู้คันว่าคันว่าเสี่ยวน้ำศูนย์มันว่าคู่มันเป็นกลมๆคือสร้างกันเฮาสิตีในหนึ่งก็เป็นศูนย์ได้ถือว่า
แม่นอยู่รวยบ่เลิกเกียบแล้วว่าเกียบศูนย์แปดออกแก้ว
อืม
<laughs> ค่อยเอาเทั้งนี้เนาะเอาหั่นงูรัดคอ
แปดศูนย์ดิ
เอ่องูรัดคอ
แต่ว่าปิงเป็นตัวกลมๆงวดว่างั้นเอ้าเป็นตัวปิงตัวกลมๆมันเป็นศูนย์นี่ก็ยังว่าอยู่
อ่อน ปิง เอ่อปิงรัดคองู
อืม
อ่า
ปิงมันขาดแค่นั้นเป็นสิบ่เป็นแปดศูนย์บ่ผู้ปันปิงมันตายเพิ่นว่าว่า
อ่า
ครับผม เอา
อันคืออะไรคืองวดที่แล้ว
ครับ
เอาเอาวิเคราะห์ออกมาเอาหนึ่ง
กะ
หนึ่งสี่หนึ่งไว้ก่อนเลย
สรุปสรุปเลย
อ่า
เนาะเพราะว่ามันสิบเอ็ดนาทีแล้วครับผม
อืม
วิเคราะห์โดดเลย <laughs> ซี่มันสีหาย
อ่า
<laughs> เอาจังซี่ครับผมจังไดกะซอยกันวิเคราะห์ครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดได้รับฟังน้ำกันนะครับฟังละเอียดละเอียดแล้วก็ แสดงความคิดเห็นเขามาฝันนี่สิเป็นเลขหยังถ้าโดยส่วนตัวของป้าดวงเฮงเนี่ยป้าดวงเฮงตีเป็น
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งนะครับถ้าให้คนมีโชค
หรือหนึ่งหรือหนึ่งสี่ศูนย์
อ่าหนึ่งสี่ศูนย์มันวะ
อืม
ครับอันนี้คือเขาได้หาบน้ำเนาะก็เลยคิดว่าแล้วน้ำมันหลายก็เลยว่าหนึ่งนี่อาจจะมีสองตัว
แม่น เออ หรือสิเป็นศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์ก็บ่
ครับ หนึ่งสี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่ศูนย์ประมาณนี้เนาะ
มันมัน บ่คันมันสิเป็นหาบนะบ่า
ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์บ่คันแม่นสิหาบหนึ่งสี่หนึ่งเพิ่นสิบ่
ฟันต่อ
อ่า
เอาหนึ่งสี่หนึ่งมาก่อนเลยเนาะ
เออหนึ่งสี่หนึ่งมาก่อนกับศูนย์สี่ศูนย์
ครับผม ศูนย์สี่ศูนย์
หาบทางมันทางมันก็ม่นอยู่เอาลองเบิ่งเพราะมันตีได้สองตัวเด้
ครับ ครับ
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์เนาะ
เออศูนย์สี่ศูนย์ เอฟ ซี เพิ่นสิตีมาก็ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับถ้าตัดสองตัวกับสี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่แหละเนาะแต่ว่าพูดถึงถ้าจะถ้าจะพูดถึงสี่หนึ่งนี่ย่ำฝันแรกเด้
คันอยาก อ่า อืม เฮาตัดออกมาตัวบาดนี้ตัดสองตัวออกมาก่อน
ถ้าสองตัวนี่สิตัดเป็นตัวได้แน่ครับ
ตัดสี่หนึ่งนี่แล้ว
สี่หนึ่งเนาะ
อืม
สี่หนึ่งเหรอเอาเอาตัดตั้งแต่ฝันแรกน้ำโหลด
เออก็ร่วมร่วมกันนั่นล่ะ
ต้องร่วมกันเอามีเอามีสี่สี่ศูนย์เอาปะครับ
เออร่วมกัน อ่าสี่เออสี่หนึ่งสี่ศูนย์นี่แหละ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งเนาะ
อืมสี่หนึ่งสี่ศูนย์กะอ่ากลับเอาโลดผู้ใดสิกลับ
เอา อันไหนอีกครับอันนี้สี่หก
อืมสี่หก
ครับเพราะว่าฝันแรกสี่หกเนาะ
อ่าเออนี่แหละอะไรเท่านี้ล่ะที่
อ่าหนึ่งหนึ่งเอาปะครับ
เอาลงเลยหนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งนี่วะหนึ่งหนึ่งนี่วะ
เอาหนึ่งหนึ่งไว้ละ
เอาสิกลับมาอีกว่าเด้อหนึ่งหนึ่งนี่
อ่า อ่าอืมนี่แหละวันนี้เด้เรียกวันพุธคือเก่าเด้
ครับ
อ่า
เดี๋ยวออกวันพุธเนาะ
อันเอาลงหาหนึ่งให้แน่เพราะว่าบ้านเลขที่บ้านเลขที่หลังหนึ่งหานะ
แล้วก็ไปบ้านหาหนึ่งเนาะ อ่า
หนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งคะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าโอเค
หนึ่งห้า
อืม
ให้ว่าหนึ่งนี่อาจจะมาติดต่อกันสามงวดก็เป็นไปได้คือกันเพราะว่า
แต่เก่ามันยังมาเนาะ
ขับมันมาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งเจ็ดนะครับขาดตัวหนึ่งครับคุณป้าหนึ่งหก
อ๋อ
แมนพอฝันแรกเนี่ยเขาต้องตัดเขาตัดสองตัวให้เพิ่น
เออเออเอาเอาตัดให้เพิ่นซะหนึ่งหก
เพราะว่าหาบมามันก็หาบอะไรมาเทใส่หอดโอ่งนะเทใส่โอ่งหรือเทใส่ไห
อืม เทใส่โอ่งโอ่งโอ่งแดงนะโอโอ่งอันโอ่งมังกรจังซั่น
โอ่งมังกร
อืม
โอ่งมังกรน่ะ
เอ๊ะใส่มันจะต้องเป็นตัวนี้
อืม
เทใส่โอ่งนะ
อือหือ อือหือ
อืม
เอามานี่ก็สรุปครับผมเออเข้าไป
ขยุยกัน
เอาให้คุณป้าถือให้นิ่งๆครับผม
โอ้ยมันแม่นเลยอย่าแลแน่อย่าหลายโตเลย ฝันไปเรื่อยๆบ่ค่อยเลี่ยม
ยกขึ้นอีกแน่สันดอกมันค่อย
ค่อยเลี่ยงเอาเนาะ
ก็สิต่อไปก็สิเป็นการเน้นนะครับ
สิเบิ่งชัด
อืม บ่ค่อยมามาร่วมๆอันกันเนาะ
ครับ ครับ เอากัสรุปครับผมเอาคือมั่วแถกกล้องอันนี้ กระดาษมันตรงแล้วมันก็เลยอยากมั่วจักหน่อย
อืม
อ่าต่องวดป้าดวงเฮงไหไว้หนึ่งสี่หกก็คือราคาซื้อขายผ่ากัน
อืม
ที่ตกลงกันได้
จ้ะ
ร้อยสี่สิบหกบาท
จ้ะ
อันนั้นคือฝันแรก นะครับแต่ว่า ตอนที่ไปซื้อของเนี่ยขนของกลับมากะ ทะเบียนรถ อีเขียวนี่แหละสามเจ็ดศูนย์ห้า อันนี้ลงไว้ให้เบิ้ง
แต่แปลกดิ
ครับ
ฝันแต่ยามมื้อเช้าวันพระสองสองฝันนี่
อืม
มื้อนั้นก็แปดค่ำเนาะ มื้อนั้นแปดค่ำ
เมื่อเมื่อเมื่อใดครับ
มื้อมื้อที่ฝันนั่นล่ะ มื้อที่ฝันน่ะฝันแปดค่ำวันเสาร์มันยามมื้อเช้า
แมนบ่ บ่ครับโอ้แปดคำคือกันติ
อ่า แปดค่ำมื้อนี้สิบสี่ค่ำ
หมายหมายถึงฝันใดนี่ฝันฝันใด
ฝันเที่ยวว่างไปซื้อผ้าล่ะ
ไปซื้อผาบ่เป็นแปดคำนี่ครับ
อืมเป็นหยังสิบ่แปดเนาะ
แปดจังไหนหกกับวันที่สิบหกมื้อนี้วันที่สิบเก้า ผ่านมาสามสี่สามมื้อหนึ่ง
แปด เก้าสิบ
อันนั้นฝันฝันตองงวดบ่แม่นวันพระ
แต่มื้อนี้ มื้อนี้วันพระเด้มื้อนี้
มื้อนี้วันพระ
ใช่ค่ะวันนี้
อ่า
ครับ
วันพระค่ะคุณป้า
อันฝันวัน
พระใหญ่ด้วย
อันฝันวันพระนั่นฝันงวดที่แล้วแต่ว่าจำบ่ได้ว่าฝันใด
อ๋อ โอ้ยอันนั้นมัน เจ้าโอ้เจ้ามาวันที่สิบเจ็ดโดนเนาะมื้อนั้นเนาะอ่า
ครับผมมาวันที่สิบเจ็ด
อ่าอ่าวันวันใดก็อยู่ในนี้ล่ะ
อ่าบ่เป็นหยัง มันแข้งครับ
เอาวันนี้บ่
แม่น เออ เอาต่องวดหนึ่งสี่หกครับผมนี่คือฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้เออบ่แม่นเมื่อคืนเมื่อเช้านี้
อืม
ตอนรุ่งสาง
แม่น
นะครับฝันว่าไปหาบน้ำนะครับหาบน้ำอยู่บ่อน้ำบ่อดิน นะครับบ่อบ่อนี่ก็ น้ำเต็มบ่อ
น้ำเต็มบ่อ
ครับแต่ว่าเป็นบ่อสมัยโบราณที่เป็นบ่อสี่เหลี่ยม
อ่าบ่อบ่อสี่เหลี่ยม
ครับ น้ำนี่เต็มบ่อแล้วก็ ตักน้ำสองถังหาบ
อืม
กลับบ้านแล้วก็ได้ถังมีคนมาลืมถังทิ้งไว้
อ่าอ่า แม่น
สองใบ
แม่น
ก็เลย เอากลับน้ำเลยหิวกลับน้ำครับเอาส่วนใส่กันหิวกลับน้ำ
เอาเอากำน้ำกับสวมใส่กันน่ะนะ อืม
นะครับก็เลยว่าน้ำนี่หนึ่งเจ้าของน้ำสี่
แม่น แม่น
นะครับน้ำอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังหาบก็เป็นหนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า
ครับหรือถ้าศูนย์เฉียมาถ้าตีตีถังเป็นศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สี่ศูนย์
แม่น
ครับบัดนี้จับสองตัวให้กันเลย เอาทั้งหมดเลยมาย่ำย่ำย่ำร่วมกันแล้วตัดออกมาได้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าและหนึ่งหก ได้เลขหกหาง
จ้ะ หกเหรอวะ
ครับหกแล้ว นะครับ ตอนนี้ได้เลขหกหางแล้ว นะครับ แต่ว่าอันนี้คือบริจับอีกอันนึงที่ครับ คือศูนย์ศูนย์บริจับ
อืม
ศูนย์ศูนย์นี่จับบ่ <laughs> ครึ่งวันนั่นนะถามว่าสิเป็นไฮโลเอาบ่
อันนี้แหละแต่เจ้าแล้วแต่ผู้เจ้า
บ่ต้องเอาแล้วเนาะศูนย์ศูนย์เนาะ ศูนย์ศูนย์บ่ต้องเอาแล้วครับ
อ่า
<laughs> ตอนนี้ยังบ่เอาเดี๋ยวเบิ่งฝันย่ำก่อน
ว่าปันยำก่อนแต่เจ็ดร้อยกับห้าร้อยก็บ่ได้พาลงนี่
ครับ แม่นอีหลีเจ็ดร้อยกับห้าร้อยนี่ก็ศูนย์ศูนย์คือกันดิ
สู้ๆคือกัน
ห้าร้อยกับห้าศูนย์ศูนย์
แมนเดี๋ยวเอาไว้วันสุดท้ายเฮาค่อยอย่าลืม
ครับกับศูนย์ศูนย์คือกัน ถ้าสมมุติว่ามีฝันมาเน้นมาย่ำเนาะ
แมน
เฮาจึงค่อยเอามาพิจารณา
เฮาค่อยเอามาลงแมน
ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็นี่แหละครับ
จำไว้นะน้องแนน
ค่ะ
อืม
จดจดทุกตัวที่ป้า
<laughs> อย่าให้ลืม
ครับ
บอก
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเคครับผมยังไงก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาครับผม
อ่า
อ่ะ โอเคมานี่ก็ อ่ะเดี๋ยวจังไรก็ มีความเคลื่อนไหวเขาก็จังค่อยเบาสู่ เอฟ ซี ฟังต่อนะครับเนาะป่าเนาะ
แมนแมนแมน
ตอนนี้เขาก็สรุปให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไว้พิจารณาซ้ำนี้ซะก่อน
อืมสิได้ฝันอยู่ต่อไปนี่
นะครับ
คือกันนะล่ะเนาะของสองมือฝันที่หนึ่งวันนี้มันสิบ่หลายได้ยังได้พี่น้องเอ้ย อ่า
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังไรกับกระสันมือนี้กับสิรบกวนป้าดวงเฮงซ้ำนี้ครับผมขอบคุณป้าดวงเฮงหลายๆครับ
จ้า ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ค่ะสวัสดีค่
ับ
ะ
ะ